วันนี้จะเทศถึงเรื่อง ชีวิต มันลุกลนไปทุกวันวันคืน ปีเดือนย่อม กัดชีวิตของเราเป็นไป ที่จริงชีวิตของคนเรามีทุกคนนั่นแหละ แต่ลืมไป บางคนตั้งอายุ30 40 50มาแล้วก็ลืมคิดถึงอายุของตน เกิดความประมาท ชีวิตของตนที่เป็นมานั้นไม่ทราบว่าเป็นมาเพื่ออะไร อยู่เพื่ออะไร ไม่คิดนึกเลย มีแต่หลงเพลิดเพลินมัวเมา ด้วยความเป็นหนุ่มของตนด้วยความเป็นสาวของตน ด้วยความไม่แก่เฒ่า เห็นว่าจะไม่แก่เห็นว่าจะไม่ตาย ส่องกระจกก็ส่องเบิ่งแต่รูปสวยๆงามๆอันที่มันหุบมันเหี่ยวก็ไม่เห็นไม่เอา ความเพลิดเพลินมัวเมาเหล่านี้แหละเป็นเหตุให้ลืมหลง ชีวิตเป็นอยู่ของเรา น่าเสียดาย วันคืนล่วงไปปีเดือนล่วงไป มันกัดกร่อนชีวิตของเราให้หมดสิ้นไป ควรที่จะ หาสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งมาทดแทนชีวิตของเรานั้นไว้ มันเป็นธรรมดาของชีวิตจะต้องเสื่อม สูญไปเป็นธรรมดา แต่ว่าหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมา ทดแทนไว้ ก็ยังเป็นที่อุ่นใจบ้าง ท่านเทศนาว่า อโหรตามจินิตัง ชีวิตตังกุปรุชติคุณทีนมิโวดกัง ท่านพูดไว้อย่างนี้ วันคืนล่วงไปล่วงไป ชีวิตเนี่ยหมดไปตาม หมดไปโดยไม่รู้ตัว อย่างเรามานั่งอยู่ที่นี่แหละ มันหลายชั่วโมงแล้ว ชีวิตหมดไปหมดไปเราไม่รู้ตัวเลย นั่งตรงมงอยู่เฉยๆชีวิตหมดไปชีวิตหมดไปแล้วไม่รู้ตัว ท่านอุปมาเปรียบเหมือนกับน้ำน้อยในรอยโค น้ำน้อยในรอยโค ท่านว่างั้น ถูกแสงพระอาทิตย์ แสงแดดไม่ได้ย่อมหมดไปหายไป ไม่รู้ตัว อันนั้น อย่างหนึ่งยัง อันนั้นเห็นได้ยาก พอมันหลายวีหลายวัน ก็มันจะหมดไป ท่านอุปมาเปรียบมันก็ หยดน้ำที่ตกในใบบัว ถูกแสงอาทิตย์แล้วไม่ถึงไม่พ้นวัน หมดเสื่อมสูญไป อาการหมดนั้นมันไม่ได้ ปรากฏแก่ตาของเรา ต่อเมื่อใดมันหมดแล้วจึงจะรู้สึกตัว โอมาเปรียบอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วเกิดมา เป็นคนแก่แต่เป็นเด็ก อย่างที่ให้ฟังแล้ว ตั้งแต่อยู่ในท้องของมารดา มันแก่ชรามาโดยลำดับ ถ้าไม่แก่มันก็ไม่คลอดออกมา มันเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเด็กก็เป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็แก่ไปโดยลำดับเปลี่ยนสภาพไปโดยลำดับ ยังไม่รู้ตัว ยิ่งขนาด16 17 18นี่ยิ่งมัวเมาใหญ่โต ไม่เคยนึกคิดถึงเลย ว่าตนจะต้องตาย ในขณะที่ไม่ได้คิดน่ะ บางทีเกิดอุบัติเหตุ ตายคุบเดียว ไม่รู้ตัวเลย ต้นรถข่วง ตกน้ำตกต้นไม้ เกิดอุบัติเหตุต่างๆหายวุบเลย กระทั่งแก่เฒ่าชรา กลัวจะหายความ มัวเมาเหล่านั้น เมื่อ มัจจุราชมาเตือนเมื่อน่ะมาเตือนนั่นแหละจะรู้ตัว ลุกก็ยากนั่งก็ยากนอนก็ยาก การอยู่การกินสารพัดทุกอย่าง เป็นการ ยากหมด จึงค่อยรู้ตัวแต่รู้ตัวแล้วก็หาได้พิจารณาถึงภายในตัวของเราไหม หาแต่วิธีจะแก้ไข หาอะไรมายุกยาหาอะไรมาบำบัด หาอะไรมารักษาให้ค่อยหาย หมอที่ไหนดีๆหามา ถึงหมอเองก็เหมือนกัน รักษาคนอื่นก็พอไปชั่วคู่ชั่วขณะนะ แต่ตัวหมอเองก็ชำรุดทรุดโทรมไปโดยลำดับ หมดวันหมดคืนหมดปีหมดเดือนเหมือนกัน ในคนที่สุดก็ ดับของเก่าตายของเก่าเนี่ย ในระยะที่ ยังหลงมองเมาอยู่นั้น จะหาอุบายวิธี ที่จะแก้ความแก่ความเฒ่านั้นไม่มี พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่า อันทางที่แก้ความแก่ความเฒ่าความตาย มีอยู่ทางเดียว คือการทำความสงบ ใจไม่ได้ตาย สงบนิ่งแน่วอยู่ไม่ได้ตาย กายนั้นตายไป แตกสลายไปเป็นดินน้ำไฟลมไป จิตนั้นไม่ได้ตาย ถ้ายังมีกิเลสจะตราบใด ไปก่อร่างอื่นอีก จิตนั้นมันเหมือนกันกับ ไอ้ ที่เขาเรียกว่าหอย มันอยู่กลางอยู่ริมทะเลนะ หอยเสฉวนน่ะ ออกจากร่างนี้ไปเข้าร่างโน้นออกจากร่างโน้นไปเข้าร่างโน้น ถ้าเข้า ร่างเก่าของเขาที่ไม่มีตัวนั่น แต่จิตไม่ได้มันยังแตกต่างกันไปกว่านั้นอีก มันไม่ใช่ไปเข้าร่างของเขาเฉยๆไปก่อภพก่อชาติกว่าจะเติบโตขึ้นมาโอ้โหตั้ง9 เดือน 10 เดือน มันส่วนหอยเสฉวนนั้นไม่เป็นอย่างนั้นหรอก มันไปเข้าร่างเก่าเขาแล้วก็ อาศัยร่างเก่าเขาใช้การไปแต่ก่อน มันไม่ชอบวันนี้มันก็หนีไปเข้าร่างอื่นอีก คันถ้าหากกิเลสยังมีอยู่ตราบใด มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นแหละ หอยเสฉวนนั้นไปเข้าร่างเก่าของเก่าของเขา มันก็กระตุกกระตากแบบนั้นแหละ มันไม่ ว่องไวอะไรหรอก ทนทุกข์ทรมานนั้นล่ำไป คนเราถ้ายังมี กิเลสเนี่ยมันก็ทนทุกข์ทรมาน เพื่อการเกิดการแก่การเจ็บการตายจะเรื่มล่ำไป พระองค์ยังว่า ผู้ที่จะพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายคือใจนิ่ง ใจมันเข้าถึงใจ อาตมาพูดถึงเรื่องใจอยู่เสมอ ไม่มีคิดมีนึก แต่มีความรู้สึกอยู่ แต่นั่นก็ยังไม่พ้นหรอก ต่อเมื่อได้มีปัญญารอบรู้จึงค่อยพ้นได้ ในการที่ไม่ คิดไม่ส่งไม่สายนั่นแหละ มันลักษณะอาการเช่นนั้นแหละ เรียกว่าคงที่ ตานี้ท่านว่าคงที่ ตาที่ท่านว่าคงที่ จิตที่คงที่ ไม่มีไปมีมา นั่นจึงจะพ้นจากตาย อาการไม่ให้ป้องกันความตายคืออย่างนี้ ผู้ที่มัวเมาประมาททั้งหลายย่อมไม่คิดถึงความตายอย่างอธิบายมานั้น ถ้าผู้คิดถึงความตาย คิดถึงความตายได้เดือดร้อนเป็นทุกข์เขาว่างั้น มันก็ทุกข์เลยสิ คนไม่อยากตายมันก็ทุกข์เลยสิ เพราะไม่อยากเจ็บอยากไข้มันก็ทุกข์เลยสิ มาเห็นตามสภาพเป็นจริง กายนี้เกิดมาใครจึงว่าสุข ได้กายนี้ใครจึงว่าเป็นสุขหรอ ทุกทุกทุกนาม ทุกประเภทเกิดมา มนุษย์สัตว์ล้วนแต่ทุกข์ทั้งนั้น ให้เห็นตามเป็นจริงมันนั่นน่ะ มันทุกข์ก็ให้เห็นตามเป็นจริงอันนั้น จิตมันก็นิ่ง เห็นความทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านเทศนาว่าทุกข์เป็นของอริยสัจ ถ้าไม่มีทุกข์มันจะมีอริยสัจหรือ ทุกข์เป็นของควรกำหนด เราได้กำหนดแล้วพระพุทธเจ้าท่านเทศนาไง ถ้าไม่มีทุกข์มันไม่ครบอริยสัจสี่สิ มันจะมีสมุทัยยังไง มันมีโรธมีนิโรธมีมรรคยังไงได้ มันต้องมีทุกข์นะสิ เมื่อมีทุกข์จึงสาวหาต้นเหตุของทุกข์ คือความคิดความปรุงความแต่ง มันยังค่อยมาทุกข์อย่างนี้มันยังค่อยมาเกิดอย่างนี้ การประพฤติชอบ ทำชอบทำถูกต้องเรียกว่าสมาธิมันเป็นทางจะไปถึงนิโรธคือความดับทุกข์ ปฏิบัติอะไร ปฏิบัติอันนี้แหละ ตัวของเรานี่แหละ ปฏิบัติกายวาจานี่แหละปฏิบัติใจนี่แหละ ใจที่เรา มีสติอยู่เสมอทุกเมื่อ รู้ตัวอยู่ทุกเมื่อนะ อันนั้นแหละปฏิบัติถูกแล้วนะ เห็นความคิดของตนว่าคิดดีคิดชั่วคิดหยาบละเอียดอะไรต่างๆรู้อยู่อย่างนั้น อันนั้นมันไม่ถูก คิดชั่วไม่ถูกคิดดีก็ถูก ก็ห้ามได้ความชั่วนั่นนะห้ามตัวชั่วนั่นก็เรียกว่าตัวสมุทัย ไม่ให้เกิด มันมีได้ทางดีทาง ดีมันเป็น นั่นแหละทางที่ไปให้ถึง นิโรธคือความดับทุกข์ ผู้มีสติต้องพิจารณาอย่างนี้ เห็นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเห็นทุกข์ทั้งหลาย อยู่ในโลกวัฏสงสารเป็นของน่าเบื่อหน่ายแล้วใจมันสลดสังเวช มันจะไปกลัวตายอะไร เห็นเป็นสภาพธรรมดาของมันเป็นอย่างนั้น ผู้มีสติพิจารณาอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ได้ชื่อว่า หาหนทางป้องกันตาย คนที่ไม่ตาย ต้องดำเนินตามแบบนี้ ทางพิจารณาความตายยังว่า ถึงที่สุดของกรรมฐาน ถ้าพิจารณาความตายใจไม่สลดสังเวชแล้วก็หมดเท่านั้นเนี่ยกรรมฐานไม่มีอะไรหรอก เอาละเท่านั้น ให้พิจารณา ความตายดังอธิบายมาแล้ว มาละนังมรณัง พิจารณาว่ามาละนัง เป็นอารมณ์ คือไม่ให้จิตส่งไปภายนอก ให้มันอยู่เฉพาะอารมณ์อันเดียว ให้มันอยู่ในคำบริกรรมอันเดียว มรณังมรณังอยู่กับนั่นน่ะ มันออกมันส่งออกไปก็ ดึงมันเข้ามาอยู่ในอารมณ์อันเดียว พิจารณาถึง มาหลังมานังอยู่กำหนดพิจารณาอยู่อันเดียวนั่นแหละ คนที่ว่ามรณัง ใครเป็นคนว่ามรณัง กำหนดเอาผู้ที่รู้ว่าผู้ที่ว่ามรณัง คือผู้ที่กำหนดเอามรณังนั้น กำหนดเอาผู้นั้นให้ได้ พิจารณาเรื่องความตาย อันนี้เรียกว่าเอาอย่างใกล้ๆ พิจารณาถึงมรณังผู้ว่ามรณังพิจารณาความใกล้ๆนี่แหละ นั่นอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งนั้นมรณัง พิจารณานังอะไรมันตาย ตายนี่มันแตกมันตายมันสลายมันดับสูญไป พิจารณาอะไรมันตาย ผมนั่นคือตายขนเล็บฟันหนังนั่นคือมันตาย พิจารณาเป็นคิดเป็นอันไปโดยลำดับ หรือพิจารณาแต่ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ มรณังไม่ใช่ว่ามรณังเฉยๆพิจารณาไปพร้อมกับความตายนั่นแหละ มันตายจะเป็นอะไร มันก็เป็นดินน้ำไฟลม ใครเป็นคนนัง กำหนดเอาผู้ว่าคราวนี้ อันนั้นก็วางเสีย อันที่อันลูกมันวางเสีย ยังเหลือแต่ผู้ว่ามรณัง จิตนั้นยังเหลือแต่ผู้เดียวละค่ะนี่ มันจะรวมวูบวาบเข้าไปสนิทสนมเข้าไป ไม่มีอาการภายนอก เข้าไปอยู่ภายในคนเดียว จิตขนาดนั้นนะเรียกว่า มันกลับจาก ภายนอกแล้วเข้าไปภายในเข้าไปหาภูมิของใจภพของใจ นี่ท่านเรียกว่าภวังค์ คือภพของใจนั่นเอง ภพของใจยังมีอีก มันยังไปวุ่นวี่วุ่นวายมันยังสงสัยอยู่ภายในอีก มากมายเยอะแยะทีเดียว ต้องไปชำระกันอีก ชำระก็เบื้องเก่านี่แหละ ใครส่งใคร วุ่นใครวาย ใครปรุงใครแต่ง จนเห็นผู้ที่ปรุงแต่งผู้ที่วุ่นวาย แล้วก็จับเอาตัวผู้เห็นนั่นนะผู้ที่ไปเห็นไปปรุงไปแต่งวุ่นวายนะ นั่นก็หายไปอีก รวมเข้าไปอีก เป็นภวังค์อีก การเป็นภวังค์อย่างนี้ครั้งนี้นั้น ค่อยละเอียดเข้าไปหน่อย ยังมันยังปรุงแต่งอีกอยู่ก็คิดก็พิจารณาอย่างนั้นเหมือนกัน จนกระทั่ง มันไม่ปรุงไม่แต่งมันอยู่เฉยเสีย รู้เท่ารู้เรื่องของความเฉยเวลา อันนั้นเป็นสิ่งที่ปรารถนาของผู้ภาวนา แต่ไม่สนุกนะแล้ว มันไม่สนุกมันปรุงมันแต่งก็สนุก คือคนเรามันเคยชินจะแล้วเกิดขึ้นมามันเคยแต่ปรุงแต่แต่งแต่คิดแต่นึก อันที่ไม่คิดไม่นึก ไม่ปรุงไม่แต่งนั้นไม่ชอบ การที่รู้เท่ารู้รอบมันก็ไม่ชอบอีกแล้ว มันไม่หลงมันไม่มัวเมา มันไม่ชอบใจ มันเป็นนิสัยของคนมันเป็นอย่างนั้น แต่ธรรมดาของคนต้องเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ว่าเวลา เป็นอย่างจริงๆจังไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้ามัน สนิทสนมเข้าไปปรุงแต่งภายในชอบใจ จึงให้ละตรงนั้นอีกพิจารณาผู้ปรุงผู้แต่งผู้ คิดผู้นึกนั้นอีก จนมันละถอนมา เมื่อมันอยู่นิ่ง มีความรู้รอบรู้ตัวอยู่สว่างจ้า นั้นชอบใจ เวลาผู้ภาวนาต้องเป็นอย่างนั้น อย่างนั้นมันจะอยู่ในขั้นใดเป็นยังไงก็ อย่าให้ มันเป็นซะก่อนแต่อย่าไปห้ามมัน มันเป็นไปทุกขั้นทุกสั้นทุกชั้นนั่นแหละ ให้เป็นบ่อยๆให้เป็นเสมอ มันจึงชำนิชำนาญ ไม่ใช่ทำทีเดียวแล้วแล้วไปรู้เรื่องหมดทุกอย่าง อย่างนั้นไม่ถูกหรอก มันเป็นไปในไม่ทราบว่าถูกหรือผิด เมื่อมันรวมเข้าไปแล้วมัน กลับถอนมาอีก เอาแต่เวลาที่มันรวมมันพูดให้ฟัง มันเล่าคนอื่นฟัง มันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น แต่เวลานอกนั้นไม่เอามาพูดให้ฟัง ความรู้มันต้องรู้ด้วยตนเองสิ มันจะมั่นคงถาวรได้แค่ไหนก็ต้องรู้ด้วยตนเองสิ มันจึง เป็นของจริง อ้าวตั้งใจ พิจารณาอย่างว่านี้